คาสโนว่า 59 ปียังหล่อไม่เปลี่ยน บ้านกุ้งตวงสิทธิ์ เจ้าของเพลงฮิต ทั้งรักทั้งเกลียด หย่าภรรยาอยู่กับแฟนใหม่ กุ้งตวงสิทธิ์ อดีตสมาชิกวงเพื่อน และเจ้าของเพลงฮิตอย่างทั้งรักทั้งเกลียดและอีกมากมาย ถึงแม้กาลเวลาจะเลยผ่าน แต่การดูแลตัวเองยังคงทำได้อย่างดี อีกทั้งก็ยังไม่ได้ห่างหายไปไหน คุณกุ้งเองก็ยังคงมีผลงานในวงการอยู่ให้แฟนๆได้ชม เป็นระยะพอให้หายคิดถึง ส่วนงานเพลงใหม่ๆนั้นยังคงไม่ได้ในเร็วๆนี้ หากแฟนๆอยากฟังเสียงร้องสดเพลงเก่าๆ ก็อาจจะสามารถติดตามได้ในงานต่างๆ กุ้งตวงสิทธิ์เลียมจินดา เกิดวันที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2505 เป็นชาวเชียงราย เดิมเป็นนักร้องในโปรเจกต์ 18 กะรัต ต่อมาธนงศักดิ์อาภรณ์สิริหัวหน้าวงเพื่อน ได้ชักชวนให้กุ้งมาเป็นนักร้องนำของวงตั้งแต่อัลบั้มจากดวงใจ ซึ่งเป็นอัลบั้มชุดที่ 2 ของวง และออกอีก 3 อัลบั้มกับวงเพื่อน ก่อนจะแยกวงและออกมาทำอัลบั้มเดี่ยวในปีพุทธศักราช 2531 นักร้องดัง กุ้งตวงสิทธิ์ เผยถึงชีวิตตอนนี้ไม่ค่อยได้ร้องเพลงแล้ว โดยหันไปทำธุรกิจส่วนตัวกับครอบครัว ส่วนเรื่องความหลายใจในอดีตเจ้าตัวยอมรับว่าเป็นธรรมดาผู้ชาย สมัยวัยรุ่นก็มีบ้าง แต่ไม่เคยคบซ้อน สร้างโลก 2-3 ใบ สมัยวัยรุ่นยังไม่ค่อยมีความรับผิดชอบ มีลูกหลังแต่งงาน เลิกกับภรรยาเพราะเราเบื่อ ยอมรับเราวัยรุ่น แต่ลูกเราก็รับผิดชอบ ลูกก็มีครอบครัว มีหลานให้เราแล้ว ตอนนี้หลังเลิกกับภรรยาก็มีมาเรื่อยๆ แต่ไม่มีใครอยู่ด้วยเลย จนมา10 ปีนี้ มาเจอแฟนคนปัจจุบัน เปลี่ยนชีวิตตัวเองมาก เขาทำให้เรามองโลกบวกมากขึ้น มีความรับผิดชอบ เที่ยวกลางคืน พร้อมเปิดตัว นิกกี้ภรรยาคนปัจจุบัน รักครั้งใหม่ สาวที่พิชิตใจหยุดความเจ้าชู้ได้ เพราะเขาเป็นคนคิดบวกใจดี อดีตนักร้องดังเผยว่า ขนาดตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน เข้ามาอยู่ในสระในบ้าน เขายังไม่ไล่เลย เลี้ยงไว้อยู่อย่างนั้น นิกกี้ชี้แจงว่าตัวเขายังเล็กมาก สงสารกลัวออกไปแล้วไม่มีอะไรกิน เลยรอให้มันโตกว่านี้ ค่อยเรียกเจ้าหน้าที่มาเอาไปปล่อยที่ปลอดภัย โดยนิกกี้บอกว่าก็คงไม่แต่งงานอยู่กันแบบนี้ดีแล้ว เรื่องมีลูกไวเกินแล้ว นิกกี้บอกด้วยว่าปีแรกๆที่เราคบกันมันไม่ได้หอมหวาน เขาหนุ่มเต็มที่ หน้าตาดี กำลังหล่อล่ำ สาวๆยังตึมอยู่ ช่วงแรกๆยอมรับว่าก็มีน้ำตาบ้างเหมือนคู่ทั่วไป ชีวิตครอบครัว ผมเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วครั้งหนึ่ง มีลูกสาว1คนกับภรรยาคนแรก แต่ชีวิตครอบครัวไม่ประสบความสำเร็จ ปัจจุบันกับการแต่งงานครั้งที่2กับคุณนิกกี้ ประสบความสำเร็จมาก คือผมได้แฟนที่น่ารัก นิสัยใจคอ ความคิดความอ่าน ความขยัน ถือว่าเป็นคนที่มีความสุขในบั้นปลายชีวิต จุดเริ่มต้นของชีวิตรักครั้งที่2เราเจอกันในงานงานหนึ่ง แล้วได้พูดคุยกันถูกคอ เขาเป็นคนนอกวงการครับ เขาเป็นคนน่ารัก อุปนิสัยใจคอน่ารัก เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือคน เราอายุห่างกันปีเดียว ก็เลยเหมือนเป็นเพื่อนกัน เป็นทุกอย่าง อยู่ด้วยกันมาประมาณ 4-5 ปีแล้วครับ คงไม่มีแล้วครับ อยู่กัน2คนตายาย มีเวลาว่างก็ไปเที่ยว ไปพักผ่อนตามประสาครับ